สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อคิดสอนใจมาฝากกันค่ะ ฉันหย่ากับสามีได้ครึ่งปีก็ได้แต่งงานใหม่ จู่ๆก็ได้รับอีเมลฉบับหนึ่ง ทำเอาสามีใหม่ รีบส่งฉันไปบ้านอดีตสามีทันที เมื่อไม่นานมานี้ เว็บไซต์ต่างประเทศได้นำเสนอเรื่องราวของชาวเน็ตท่านหนึ่ง โดยเรื่องราวมีอยู่ว่า เรากับซันสามีเก่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เรียนมัธยมปลาย ตอนนั้นเรารักกันแบบ puppy love เขาเป็นหัวหน้าในวิชาเลข ส่วนเราวิชาภาษาอังกฤษ แม้ว่าเราจะชอบกัน แต่ก็กลัวเพื่อนกับครูจะรู้ เรื่องที่เราชอบทำที่สุดในทุกๆวันก็คือ การไปแอบดูเขาที่สนามบาส โชคดีที่เรากับซันสอบได้มหาวิทยาลัยเดียวกัน วันแรกที่ไปรายงานตัว พวกเราเดินจูงมือกันไป เขาวาดหัวใจสองดวงในมือเรา เขาบอกว่าเพื่อจะจีบเรา เขาก็เลยตั้งใจสอบเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกับเรา สี่ปีต่อจากนี้ เขาจะเป็นคนปกป้องเราเอง เราโตมาจนขนาดนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกซาบซึ้งที่สุด เราพยักหน้าอย่างเขินๆ เรากับซันแม้ว่าจะเป็นคนบ้านเดียวกัน แต่ฐานะทางครอบครัวแตกต่างกัน พ่อแม่เราฐานะค่อนข้างดี แต่พ่อแม่ของซันเป็นชาวนา เพื่อจะส่งเสียให้ซันเข้าเรียนมหาวิทยาลัย บ้านเขาใช้เงินจนหมด แถมยังต้องไปกู้ยืมมาอีก ซันเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบ เรียนมหาลัยแค่สี่ปี เขาทำงานหาเงินจ่ายค่าเรียนเอง บางที่เป็นช่วงที่มีคนจ้างงาน ซันไม่ค่อยมีเงินใช้ เราให้เงินเขา เขาก็ไม่เคยรับ แต่พอเงินเดือนออก เขาจะเลี้ยงข้าวเรา เรารู้ว่าเขาหาเงินมาอย่างยากลำบาก จะกินอะไรก็กินถูกๆ ตอนคบกับซันแม้ว่าจะค่อนข้างยากจน แต่เราก็สัมผัสได้ถึงชีวิตจริง หลังเรียนจบพวกเราก็อยู่หางานทำต่อในเมือง ด้วยความพยายาม คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อยๆ และตอนที่เราอายุ ยี่สิบแปด ปี พวกเราก็แต่งงานกัน งานแต่งเป็นแบบง่ายๆ เชิญเพื่อนมาไม่กี่โต๊ะ พ่อแม่เรายอมรับในตัวซัน พวกท่านช่วยดาวบ้านมือสองให้เราสองคน ซันยืนกรานที่จะให้บ้านเป็นชื่อของเราคนเดียว เขาบอกว่าอยู่กับเขาเราลำบาก เขาจะเป็นคนจ่ายค่างวดบ้านเอง อีกหน่อยมีตังค์จะซื้อบ้านหลังใหญ่กว่านี้ให้เราอยู่ ซันเป็นคนมีความสามารถ ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก เขาทำโอทีแทบทุกวัน ทำให้เดือนเดือนหนึ่งได้เงินเพิ่มมาไม่น้อย หลังแต่งงานปีที่สอง พวกเราเริ่มมีเงินเก็บ ซันยืนกรานที่จะซื้อบ้านใหม่ให้เรา แต่อยู่ๆฝันหวานก็พังทลายลง วันนั้นหลังเลิกงาน ที่หน้าประตูมีผู้หญิงคนหนึ่งมาดึงเราไว้ แล้วก็เอาภาพเธอกับซันกำลังสวีทหวานกันให้เราดู พร้อมบอกว่าเธอท้อง ขอให้มอบซันให้เธอ พอซันกลับมาถึงบ้าน เราก็ร้องไห้ถามเขาว่าจริงหรือไม่ เขาพยักหน้ารับ แล้วก็หยิบทะเบียนหย่าออกมาจากกระเป๋าให้เราเซ็นชื่อ ตอนแรกเรารับไม่ได้ รู้สึกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ ที่แท้แม้แต่ทะเบียนหย่าเขายังเซ็นไว้พร้อม เรารู้สึกตัวเองโง่มาก เราเซ็นลงไปในหนังสือ โดยไม่อ่านรายละเอียด พอเห็นเราเซ็นเสร็จแล้วซันก็ถอนหายใจ แล้วก็เก็บของออกจากบ้านไป หลังจากวันนั้น เราก็ไม่เคยได้เจอเขาอีก เราตัดการติดต่อทุกอย่างกับเขา แม้แต่เพื่อนกลุ่มเดียวกัน เราก็ไม่ติดต่อด้วย เรากลัวได้ยินเรื่องราวของเขา เราไม่กินไม่ดื่ม ขังตัวเองไว้ในห้องอยู่หลายวัน จนพ่อแม่เราเป็นห่วง กลัวจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา แล้วด้วยความห่วงใยดูแลอยู่ข้างๆของพวกท่าน เราก็ค่อยๆดึงตัวเองออกมาได้ ตอนนั้นเพื่อนของพ่อแม่คนหนึ่งมาพบที่บ้าน บอกว่าลูกชายก็เพิ่งหย่าไม่มีลูก ภายใต้การโน้มน้าวของสมาชิกในบ้าน พวกเราก็ได้เจอกัน ช่วงเวลานั้นเราหมดหวังในชีวิต แต่พอมองเห็นแววตาของพ่อแม่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ทั้งๆที่เพิ่งหย่ามาได้แค่ครึ่งปี เราก็ตกลงแต่งงานใหม่ ในงานแต่งตอนที่กำลังแลกแหวน น้ำตาก็อาบสองแก้มเรา มันเป็นภาพที่แสนคุ้นเคย เหมือนเพิ่งผ่านมาไม่นาน จนถึงตอนนั้นเราถึงได้รู้ว่าในใจของเรายังมีซันอยู่ตลอดเวลา คืนแต่งงานหลังเพื่อนๆที่เข้ามาส่งตัวกลับไปหมดแล้ว สามีเข้าไปอาบน้ำ ในใจเราสับสน และก็มีอีเมลฉบับหนึ่ง ส่งมาที่มือถือเรา เราเปิดออกอ่าน เป็นอีเมลจากเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนคนอื่นเราลบทิ้งไปหมดแล้ว และแต่เพื่อนคนนี้ที่ทำธุรกิจด้วยกัน ก็เลยยังคุยๆกันบ้าง แล้วก็พบว่าเป็นอีเมลที่ช่วย forward จากซันมาให้เรา ซันแสดงความยินดีที่เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตอนนั้นเขาไม่ได้ทำผิดต่อเรา แต่เป็นเพราะเขาป่วยเป็นโรคร้ายแรง จำเป็นต้องให้เพื่อนร่วมงานมาแสดงละครฉากนั้น เขารู้นิสัยเราดี เขากลัวเราขายทุกอย่างเพื่อเอาเงินมารักษาเขา เขาไม่สามารถเห็นแก่ตัวแบบนั้นได้ ไม่สามารถยอมให้เราขายบ้านไปรักษาเขา เพราะเขาจะเสียใจยิ่งกว่าปล่อยให้ตัวเองตายเสียอีก ตอนนั้นเองเราก็ร้องไห้โฮออกมา สามีอาบน้ำเสร็จพอดี พอเห็นอีเมลเขาก็นิ่งไป ถามเราว่าอยากไปหาซันไหม เราพยักหน้า สามีให้เราเช็ดหน้าเช็ดตา เขาจะพาขับรถไปเอง เรามองเขาอย่างไม่เชื่อ เขาบอกว่าถ้าคืนนี้ เขาไม่ให้เราไปจบเรื่องราวทุกอย่างที่ผ่านมา ในอนาคตพวกเราจะไม่มีความสุข รถมาจอดที่หน้าประตูบ้านของซัน เราเคาะประตู หลังจากนั้นไม่กี่นาที แม่ของซันก็ออกมาเปิดประตู เมื่อเห็นเป็นเราท่านก็ตกใจจนพูดอะไรไม่ออก เราถามท่านว่าซันอยู่บ้านไหม ท่านก็ส่ายหน้า จากนั้นก็พยักหน้า เราก็เลยวิ่งเข้าไป แต่ก็หาเขาไม่เจอในสักห้อง แล้วเราก็เงยหน้าขึ้นดู บนฝาผนังมีรูปขาวดำของซันแขวนอยู่ เรารู้สึกร่างกายไร้เรี่ยวแรง สามีที่อยู่ข้างๆเรารีบเข้ามาประคองทันที ระหว่างทางกลับบ้านเราเสียใจมากโกรธตัวเอง ทำให้เสียคนที่รักเราที่สุดไป สามีเอามือเราไปกุมปลอบใจ เขาว่าคนบนฟ้าคงอิจฉาที่เรามีความสุข ก็เลยพรากซันจากเราไป ต่อจากนี้ไป เขาจะเป็นคนที่รักเราอย่างจริงใจที่สุดแทน หลายๆ ครั้งสิ่งที่ตาเห็นก็อาจไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไปค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลไลเกอร์ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ